ครับหลังจากเมื่อกี้นะครับได้คุยกับพี่เช็คซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูนะครับ ว่าแต่ละรายการนั้นเขาจะมีรูปแบบอย่างไรคอนเซปต์ของแต่ละรายการนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับโดยเราจะเริ่มต้นจากรายการคนค้นคนครับ ครับพี่แจ๊คครับเมื่อกี้คุยพี่เช็คมาพี่เช็คบอกว่าโอ้โหรายการคนค้นคนปีนี้เนี่ยจะจัดแบบว่าเป็นพิเศษเลยความพิเศษของการจัดงาน 6 ปีนี้อยู่ตรงไหนครับพี่
เอาง่ายๆเราแบ่งเป็นสอง part สองส่วนแล้วกันก็คือว่ามันจะมีในส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของนิทรรศการ
ครับ ครับ ครับ
จะมีนิทรรศการของคนต้นเรื่องที่เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นตั้งแต่
อืม
ปีหนึ่งของรายการจนกระทั่งปัจจุบัน
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่พี่ว่าคือส่วนของอะไรครับ
คนที่มาบ้านคนคนแล้วก็ต้องได้เจอกับคนต้นเรื่อง ลุงเสรีอย่างเงี้ยคนที่แบบเคยดูในทีวีแล้วแบบโอ้ยทำไมลุงเสรี
ครับ หยาบคายขนาดนี้
ปากร้าย อะไรอย่างงี้เป็นต้น ลุงเสรีก็จะมาอยู่ในบ้านคนคนแกจะหยาบคายจริงหรือว่าแกจะปากร้ายจริงอย่างที่ในทีวีหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันเองอะไรเงี้ยครับ
โอ้ ครับ อ่า อ่าอ่า
เกลียดเป็นเกลียดสำหรับลุงเสรีนี่
อย่าเพิ่งโกรธนะ
ฮะ
ถ้ากูถีบมึงตูมเนี่ยจะเอากลับคืนไหม
ลุงจะมาถีบผมเลยผมมาสัมภาษณ์ลุงอะ
เฮ้ย ถามดู มึงจะเอากลับคืนไหมก็ต้องเอาใช่ไหม
ยายทิ้งที่แบบชอบเชียร์บอลชอบเชียร์กีฬาก็จะมา
อืม อ่า
เล่นบอลด้วยไม่ได้เล่นเอาบ้านเอาเมืองกัน เล่นมาดีๆขอโทษขอโพยกันนะเจ๊
คนต้นเรื่องที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับไม่เพียงแต่เป็นคนที่ยังอยู่ในกระแสปัจจุบันเท่านั้นแต่สำหรับคนที่ยังอยู่ในความทรงจำและสร้างความประทับใจในอดีตอย่างเถนคนดีแห่งท่าพระจันทร์พี่เจี๊ยบจากตอนจนกว่าลมหายใจจะสิ้นรุ่งกว่าแม่จะรู้เดียงสา น้องแอนเด็กหญิงจากแดนหญิง เปลี้ยยอดกตัญญู เมเน่งจากตอนแม่ไม่ต้องร้องไห้และอีกหลายๆคนครับซึ่งจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาไม่ต่ำกว่า30ชีวิตต่อวันซึ่งตลอดทั้ง3วันนั้นคาดว่าจะมาไม่ต่ำกว่า100ชีวิตเลยนะครับแต่สำหรับเฒ่าทรนงแห่งแม่น้ำเพชรอย่างปู่เย็นปีนี้นะไม่สามารถมาได้ครับเพราะว่าสังขารและสุขภาพนั้นไม่อำนวย
ถ้าใครยังจำพวกเงาะป่าซาไกได้ที่ได้เคยออกอากาศ
มาด้วยเหรอครับ
งานนี้ก็จะมาครับ
โอ้โห
ย้ายทัพ <laughs>
ย้ายทัพมาตั้งทัพในงานนี้เลยเหรอ
จาก ใช่จากเทือกเขาบรรทัด
โอ้โหครับ
แต่ทีนี้เขาจะมา ทำอะไรกันอันนี้ต้องอุบไว้ก่อน
แล้วในส่วนอื่นๆที่คนที่มาในงานจะได้พบเจอนอกจาก2ส่วนนี้มีไหมครับพี่
ในบ้านคนคนก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบเรื่องที่คุณไม่เคยได้เห็นอย่างเงี้ยครับฟุตเทจ50ม้วน60ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ที่เห็นไปมันจะมีเบื้องหลังที่แบบว่ามันไม่เคยได้ออกอากาศ
อืม
ไปตากตำลำบากกันยังไงบ้างในด้วยวิธีการทำงานไปเจออุบัติเหตุอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วจะบอกว่าพลาดไม่ได้
ครับ
สำหรับคนที่ ชื่นชอบในเรื่องของวิถีพอเพียงเราเรียกว่ากลุ่มที่พึ่งพาตัวเองได้
ครับ
ในเรื่องของการทำ เกษตรแบบพอเพียงนะครับ
หัวใจหลักของงานอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับคือการมารวมตัวกันของคนกลุ่มหนึ่งจากทั่วทุกภาคครับที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงและสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับพวกเขาจะมาบอกกล่าวถึงทางเลือกทางรอดของการใช้ชีวิตในภาวะโลกร้อนน้ำมันแพงอย่างทุกวันนี้และจะหอบหิ้วผลิตผลทางการเกษตรมาออกบูธให้คนเมืองกรุงอย่างเราได้ซื้อหากันด้วยครับซึ่งจะนำทีมโดยพี่แหลมแห่งอรหันต์ชาวนา ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นจะว่าด้วยเรื่องของคนเฟื่องครับที่เป็นทั้งนักคิดและนักประดิษฐ์จะมาบอกเล่าถึงแนวคิดอย่างสร้างสรรค์ครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้มเรือโฟมพี่บรรจงมนุษย์กังหันลมและอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มคนที่ทำงานเพื่อสังคมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือวิธีการใดอย่างหมอแป๊ะผีบ้าแห่งอมก๋อย ครูสมประสงค์พ่อพิมพ์แห่งอุ้มผางครูติ๋วแห่งบ้านโฮมฮัก และป้าหมอแม่พระแห่งบ้านชัยพฤกษ์และหัวข้อการเสวนาอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้เอ่ยแต่รับประกันได้เลยครับว่าตลอดทั้ง3วันนั้นไม่มีเหงาอย่างแน่นอน
งานนี้ก็คือเราเน้นความอบอุ่นอยู่แล้วเรียบง่ายกันเองนะครับก็
ครับ
ไม่ได้ถึงขนาดต้องหรูหราอลังการอะไรมากมายแต่ว่า
แต่งตัวสบายๆไปได้
ใช่ใช่แต่งานนี้มันก็ไปแล้วมันก็จะรู้สึกอย่างที่บอกว่าอบอุ่นประทับใจนะครับ
ครับ ครับจากที่ได้รู้รูปแบบของรายการคนคนมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาที่บ้านของจุดเปลี่ยนซึ่งอยู่ก็ไม่ไกลกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับจะได้รู้ว่ารายการจุดเปลี่ยนนั้นเขาจะเตรียมอะไรไว้สำหรับงานนี้บ้างครับ
สเปคหลักๆที่เราเลือกก็คือ หน้า 40 เซนติเมตร
ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงชั้น2นะครับบุกถึงบ้านจุดเปลี่ยนเลยครับมองเข้าไปนี่ก็เจอบรรยากาศการประชุมกันอย่างเคร่งเครียดอีกแล้วซึ่งดูแล้วนี่น่าจะประชุมเกี่ยวกับเรื่องงาน6ปีครับเดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่ๆที่เขาประชุมกันอยู่แล้วกันนะครับว่าคอนเซปต์งานของรายการจุดเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับคนที่ไปร่วมงานนั้นจะได้รับอะไรบ้างเนี่ยเข้าไปดู
ทั้งบอร์ดครึ่งวงกลมที่อยู่ในบูธกับเขาเรียกบอร์ดลอย
อย่างสโลแกนของงานที่ว่า ทีวีบูรพาผู้เริ่มจุดต่างผู้สร้างจุดเปลี่ยนโอ้โหชื่อรายการจุดเปลี่ยนนี่เต็มๆเลยพี่อย่างนี้รูปแบบของงานของจุดเปลี่ยนที่จะได้พบเจอในงาน6 ปีนี้จะเป็นยังไงอะครับพี่
ดูจาก งานของเราที่ได้เผยแพร่ออกไป มันก็จะมีเสียงสะท้อนกลับมา
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยเรานำเสนอปัญหาโอ้โหมันมีอย่างนี้นะ
อืม ครับ
แล้วเรามีทางออกให้ด้วย
อืม
แล้วสิ่งที่เป็นทางออกที่เราเสนอไปอะค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นเสียงสะท้อนกลับจากคนดูจากผู้ชมที่เข้ามา
อ่า ครับ
อยากเปลี่ยนอย่างนี้จังเลยอยากไม่ใช้ถุงพลาสติกนะ
อืม
อยากเปลี่ยนมา
อ่า
ทำบุญให้ได้บุญจริง
ครับ
ๆ ไม่ทำบาปอย่างที่เราเสนอไปหมดเลย
อืม ครับอ๋
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าอ๋อเสียงสะท้อนนี่แหละ
อ อืม
คือไฮไลท์ที่เราจะ
ครับ
เนี่ยแหละเอามาถ่ายทอดในงานเนี้ย
อืม
40 เซนนะครับเพียงแต่ว่ายาวสูง 80 เซนเป็น 40 เซน
ในงานของจุดเปลี่ยนนี่แบ่งได้สักกี่ส่วนนะครับพี่
3ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกจะเป็นบูธ
อ่า
อันนี้จะดูอาจจะดูติ้งต้องหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบูธแรกนะฮะ เราคิดอะไรไม่ออกเราก็สร้างขึ้นมาก่อน ในบูธจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือในบูธ
อ๋อจะเป็นสีแดงๆน่ารักน่ารัก
นี่คือ ผ่านมาแล้ว 30 รอบนะครับ จากการตรวจสอบ
ฮะ อันนี้คือแบบสุดท้ายยังครับพี่
แบบสุดท้ายแล้วครับ ไปจากนี้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเวลาหมดแล้วฮะนี่ลายเซ็นพี่เช็คฮะเคาะมาแล้วฮะ
ทำไมฮะ หรอ อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เพิ่งเคาะมาวันที่ 13 นี่เองนะฮะ
ในที่สุดนี่ก็ได้ลายเซ็นมาจากพี่เช็คนะครับ เป็นคำว่าโอเค ซึ่งคงจะเป็นคำที่ทุกๆรายการนั้นต้องการแล้วก็อยากได้ทุกคนนะครับ
แล้วก็จะมีบูธอยู่ภายในทั้งหมด 10 บูธนะครับ
บูธอะไรครับพี่
เรื่องที่เราชวนเปลี่ยน
ครับ
ที่เคยออกอากาศในรายการจุดเปลี่ยนที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่โดนใจ ตัวที่2ก็คือมาแจ้งเรื่องที่คุณอยากเปลี่ยนนะอย่างที่3ก็คือมาดูวิวัฒนาการจากหลุมดำสู่จุดเปลี่ยน
ครับ อ่า อ๋อครับ
และอย่างที่ 4ก็คือ มารวมพลคนจุดเปลี่ยนด้วยการเล่นเกม
อืม
แล้วก็จะมีทีมวอลแรลลี่วิ่งไปตาม บูธต่างๆที่ลอยตัวทั้งหมดอยู่ 25 บูธรางวัลใหญ่ของเราก็จะคงจะเป็นให้เสื้อนะครับก็มีเสื้อจุดเปลี่ยนซึ่งคอลเลกชันนี้เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับก็มีหนังสือจากสำนักพิมพ์บูรพานะครับและท้ายที่สุดก็คงจะเป็นหนังสือเขาเรียกว่าคัมภีร์จุดเปลี่ยน
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ เป็นยังไงพี่
ก็เป็นรวมเรื่องหนึ่งคนเปลี่ยนหนึ่งจุดเปลี่ยนก็คือถ้าคุณเปลี่ยนตามนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น
อ๋อ พี่สุธีครับแล้วทีเด็ดของนิทรรศการในแต่ละบูธที่พี่บอกว่าโอ้โหจะกระจายเต็มงานเลยนี่คืออะไรพี่
ครับ นิทรรศการทั่วไปเขาก็จะมีแต่
ครับ
สิ่งพิมพ์บอร์ดนิทรรศการนะครับแบบ
ไปยืนอ่านน่าเบื่อ
อย่างกบนอกกะลาก็อาจจะได้แค่นั้นนะครับหรือคนก็แค่บอร์ดธรรมดานะครับ
อ้าว อืม
แต่ถ้าเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเราจะเอาของจริงมานะเพราะว่าของจริงเหล่านี้ที่เราจะเอามาโชว์ในงานนิทรรศการนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นของเฉพาะ
ของเฉพาะที่พี่สุธีบอกนั้นนะครับไม่ใช่อื่นไกลเลยครับส่วนใหญ่ก็เคยเป็นของที่อยู่ในแต่ละตอนของจุดเปลี่ยนนั่นเองซึ่งทีมงานคุณภาพนั้นนะครับเขาจะต้องไปตระเวนนำของเหล่านี้มาด้วยตัวเองมีทั้งตัวพยาธิจากตอนมหันตภัยอาหารดิบ หม้อก๋วยเตี๋ยวจากตอนน้ำใสๆข้างในมีตะกั่ว ส่วนประกอบพลาสติก ส้วมปลดทุกข์ให้เป็นสุข ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า 30 อย่างเลยก็ว่าได้ครับ พูดได้ว่างานนี้มาเห็นของจริงแล้วยังได้ความรู้กลับบ้านไปอีกด้วยครับ
สิ่งที่เขาจะได้นะครับก็คงจะเป็นความรู้
ครับ
และก็ความรู้ในเชิงข้อมูลนะครับในเรื่องของ คอนเซ็ปต์ของตอนของรายการจุดเปลี่ยนตอนต่างๆที่ได้ไป
ครับ ครับ
ก็อีกชั้นก็คือทีมงานทั้งหมด
อ๋อได้เจอทีมงานคุณภาพที่เคยเห็นในทีวีไปด้วย
ที่ ทั้งหมด ใช่ครับ มีใครมีปัญหาใครมีเรื่องราวใครมีความแค้น
พบ ใคร
อะไรสามารถที่จะระบายความแค้นกันได้ตรงนี้นะครับแม่ค้าคนไหนที่เราเคยยกกระช่างหนีก็มาแก้แค้นกันในงานนี้ได้นะครับ
ได้รู้แล้วนะครับว่ารายการจุดเปลี่ยนเขาเตรียมเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์ประหลาดใจไว้เตรียมพบกับคุณผู้ชมในงานมากมายเลยนะครับซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวไปตามน้องแป๋วไปดูบ้างนะครับไปดูรายการอื่นๆที่เหลือของบริษัททีวีบูรพาครับไปดูว่ารูปแบบของรายการที่เหลือนั้นเขาจะมีวิธีการจัดอย่างไรนะครับจะมีความสนุกสนานอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับแล้วเขาเตรียมงานกันไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
จัดเป็นงานโดยมีคอนเซ็ปต์ว่าเป็นงานวัดสี่ภาค
ช่างภาพของนิตยสารคอคนถ่ายภาพให้
ค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่